เจ๊กขายไก่ ซี พี แล้วก็นายแบงค์ที่เป็นนายทุนลงขันสนับสนุนการโค่นล้มระบอบทักษิณ พวกนี้มีการเคลียร์ใจกันไปแล้ว ท่อน้ำเลี้ยงของม็อบต่อต้านมันถึงได้แผ่วจนจุดไม่ติดนะครับ ม็อบมันก็แบไตประกาศบนเวทีว่า ตอนนี้มีไอ้ไก่ผง อาทิตย์อุไรรัตน์มาเป็นโต้โผใหญ่คนใหม่ ที่คอยส่งเสบียงอาหารให้ม็อบ แล้วไอ้ไข่ผงนี่แหละครับเจ้าเดียวกัน ก็ไปขยายเพิ่มแบรนด์สินค้าไปเปิดเวที ให้สุริยะใสเจิมศักดิ์ในสำราญรอดเพชร จัดสัมมนานัดชุมนุมใหญ่ต่อต้านระบอบทักษิณที่มหาลัยรังสิต ก็เห็นชื่อไอ้พวกนี้เห็นหน้ามันอยู่บนเวทีมันก็คือเวทีพันธมิตรดีๆนี่เองนะครับ สหายบัญชา แกนนำกลุ่มกองทัพปลดแอกที่พาพวกซ้ายเก่าไปหน้าทำเนียบ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับมันก็คือนายสมบูรณ์สุวรรณฝ่าย สุพรรณฝ่าย คือ หนึ่งใน สามสิบหกพันธมิตรที่เป็นผู้ต้องหาคดี ยึดสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้องค์กรพิทักษ์สยาม ชัยวัฒน์บรรณวิทย์ ร่วมกับเครือเก่าเครือข่ายของภาคประชาชนเหลือง นัดแถลงข่าวออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลที่มหาลัยราชภัฏ สวนดุสิต แก้วสันไอ้หน้าม้า กับวสิทธิเดชกุญชรก็จัดเฟซบุ๊กหน้ากากขาว มันก็วนเวียนอยู่กับพวกหน้าซ้ำๆตัวเดิมๆที่นอนสุมหัวกันอยู่ที่สนามหลวง แต่แปลงร่างเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลุคเปลี่ยนชุดให้ดูเหมือนกับมันมีหลายกลุ่ม เดี๋ยวแต่งชุดดาวแดงเดี๋ยวแต่งเป็นชาวบ้าน สุดท้ายมันก็ใส่หน้ากากซะเลยไม่ให้ใครจำหน้ามันได้ แต่เป้าหมายของมันไม่เปลี่ยนเลยครับ ก็ยังเป็นทักษิณออกไปอยู่ดีเลยครับ พี่น้องครับกระบวนการประชาธิปไตยของเราเนี่ยมันยังเดินกันมาไม่พ้นซอยเปลี่ยว ตราบใด ที่เรายังอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับของรัฐธรรมนูญของไอ้ปีศาจข้าไปนี่ พวกเราก็ยังต้องเสี่ยงที่จะถูกปล้น ดักตีกบาลกลางทางได้ตลอดเวลา ยิ่งเวลานี้พวกเรากำลังเดินมาใกล้จะถึงปากซอยออกสู่ถนนใหญ่ ออกถนนใหญ่เมื่อไหร่มันก็จะพ้นเขตอิทธิพลของพวกมัน มันก็จะใช้ทุกวิถีทางแหละครับ เจาะยางเราให้ยางแตกคาซอย แล้วก็ผลักดันพวกเราให้ถอยกลับเข้าสู่ทางตันที่ไม่ไม่ใช่ทางออก พอพวกเรากำลังจะแหกด่านศาลรัฐธรรมนูญ มันเรียกพวกมาดักรอพวกเราเต็มปากซอยครับ จะปล่อยนายกปูไว้ให้ครบสี่ปีไม่ได้อีกแล้ว ตอนที่ยิ่งลักษณ์ เข้ามาเป็นนายกใหม่ๆมันก็คิดว่ามือใหม่หัดขับนะครับจะไล่ไปเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ขนาดคุณสมัครสุนทรเวช จอมเก๋าเขี้ยวลากดิน มันให้อยู่ได้แค่หกเดือนก็กระชากตกเก้าอี้นายก สมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตผู้พิพากษา เขี้ยวข้อกฎหมายนะครับมารับไม้ต่อจากคุณสมัคร มันไม่มีโอกาสแม้กระทั่งเข้าไปทำงานในสภา แค่สองเดือนนะครับก็ยางแตก จอดคาป้าย <coughs> แต่กับสมันน้อยเนี่ยครับมือใหม่หัดขับอยู่มาตอนนี้สองปี ครึ่งทางที่จะครบวาระมันยังหาทางล้มไม่ได้ไล่ไม่ลงสักที นอกจากมันจะไล่มันจะล้มไม่ได้ มันยังถูกบังคับตาเดินนะครับให้ต้องเดินตามเกมที่ทักษิณเป็นฝ่ายกำหนดให้มันเดิน กำลังจะถูกจูงจมูกมาถึงหน้าประตูโรงฆ่าสัตว์ นั่นแหละครับมันเพิ่งจะมารู้ตัว ว่าตกอยู่ในเกมหมากล้อม แล้วก็ประคองอำนาจรัฐฆ่าเวลา ลิดใบลิดกิ่งของพวกอำนาจเก่ามันทีละกลุ่มทีละองค์กร ถ้าหากก็ยังขืนปล่อยให้รัฐบาลอยู่ในอำนาจ ก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆ มันสวนทางกับที่อำนาจเก่าเนี่ยมันจะเหี่ยวลงไปทุกวัน เห็นได้ชัดเลยครับว่าโรงเชือดรอมันอยู่ข้างหน้า มันก็ตกอยู่ในสภาพดิ้นหนีไม่ออก อึดอัดจนคิดที่จะไปวัดรัฐประหารเพื่อล้างท่อเกมการเมืองทุกลมหายใจเข้าออกเลยครับ มันถึงได้มีกลิ่นการรัฐประหารยุบสภา หรือจะล้มรัฐบาลด้วยวิธีอื่นๆเนี่ยโชยมาเป็นระยะ และเชื่อว่าไม่นานเลยครับมันต้องลงมือแน่ แต่ว่ามันจะใช้วิธีไหนเท่านั้นเอง สปีชของคุณยิ่งลักษณ์ที่ ศรีลังกา ล่าสุดนี้ ก็ฟ้องโลกอีกครั้งแหละครับบอกว่า มีการท้าทาย เป็นความพยายามจะทำลายประชาธิปไตย บ่งบอกให้เห็นนะครับว่านายกปูเองก็รู้ตัวว่ามีขบวนการโค่นล้มรัฐบาลอยู่เวลานี้ เฉลิมก็ออกมาแฉซ้ำว่ามีนักธุรกิจสามตัว ทุ่มเงินลงขันช่วยล้มรัฐบาล แต่ก็แปลกเหมือนกันแหละครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทำไมไม่พูด พอหลังจากที่ไอ้สามตัวเนี่ยไปขอเคลียร์กับคุณทักษิณเรียบร้อยแล้วเนี่ยเฉลิมถึงได้ออกมาพูด และทักษิณต้องวิดีโอต่อสายตรงมาปลุกฝ่ายเราอย่าทิ้งพรรคอย่าทิ้งทักษิณในเวลาคับขัน บอกใบ้ด้วยว่าเราอาจจะต้องทำงานใหญ่กันอีกครั้ง การล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย มันก็ยังใช้มุกเก่าคนหน้าเดิมๆนะครับ ไอ้สี่สาวแอบกบดานนึ่งอยู่ในถ้ำ แต่สะกิดให้ไอ้ยุทธเขายายเที่ยงเข้ามาแก้เกมชิงอำนาจ ตอนที่รัฐประหารยึดอำนาจคุณทักษิณเมื่อปีสี่เก้า ก็ใช้ไอ้ยุทธเขาเยเที่ยงนี่แหละครับเป็นตัวเปิดเกม เรียกตุลาการเรียกพวกพันธมิตรเรียกพลเอกพันลบมาสุมหัวประชุมกัน ที่บ้านในปีมาลากุลที่สุขุมวิท วางแผนจะกำจัดทักษิณ ตอนนี้มันก็ยังใช้คนหน้าเดิม ขบวนการเก่าๆงัดเอามุกเก่าๆนั่นแหละครับมาใช้ แม้กระทั่งไอ้ม็อบเริ่มต้นของไอ้ลิมที่ตอนนั้นมันไปซุ่มเปิดเวทีเล็กๆอยู่ที่สวนลุม แล้วก็โหมปั่นกระแสเพื่อจุดประเด็น เรียกพวกมาสมทบมาช่วย ครั้งนี้มันหมดตัวเล่น ต้องไปเอาไอ้แย้แห้งชัยวัฒน์เนี่ยครับมาเป็นมวยแทนเป็นจ่าฝูงขัดตาทัพ แล้วก็คุมม็อบหลอมแหลมเหมือนใครปล่อยควายมากินหญ้าที่ทุ่งพระเมรุ แต่ว่าไอ้คนจัดม็อบ ม็อบเล็กแต่คนจัดม็อบคือไอ้ยุทธเขายายเที่ยงมันเส้นใหญ่กทมกำหนด deadline ให้ออกไปจากสนามหลวงตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสามพฤษภา เดือนที่แล้ว นี่มันเลยเส้นตายมาเกือบเดือนแล้วครับ มันยังอยู่ได้ ก็ด้วยนโยบายตีสองหน้า ของไอ้เอ๋อกทมนั่นแหละครับ ห้ามเข้าห้ามห้ามมากางเต็นท์แต่ไปบริการน้ำท่าไฟฟ้าส่องสว่างอุดมสมบูรณ์ สายข่าวรายงานมาครับว่า มันเตรียมของมาครบนะครับม็อบ มีทั้งที่นอนหมอนมุ้งมุ้งนี่แบบพับได้ มันตั้งใจอยู่ยาว โพธิลักษณ์มันก็บอกสาวกพวกมันว่า จะต้องขับไล่รัฐบาลขายชาติให้สำเร็จภายในเดือนกรกฎาคม ก็เท่ากับว่ามันจะอยู่ต่ออย่างน้อยอีกสองเดือนแล้วครับ แต่ในความเห็นส่วนตัว ผมเชื่อว่าไอ้พวกนี้มันถูกส่งมาเป็นส่วนหน้า มากักจองพื้นที่สนามหลวงเอาไว้ โดยที่มันใช้ม็อบเล็กๆเนี่ยจำนวนไม่มาก ทำให้ค่าจ้างรายหัวถูกๆเพื่อเซฟค่าใช้จ่ายในการที่มันจะต้องตรึงม็อบปักหลักยึดพื้นที่เพื่อจะรอเงื่อนไข คือเหตุใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แผนนี้เนี่ย มันลอกการบ้านที่พวกเราเคยทำกันไว้ ตอนที่บุกไปเปิดเวทีปราศัยบ้านสี่เสาได้สำเร็จนะครับ ตอนนั้นพวกเรา ให้พี่ให้พี่วิภูแถลง แอบพามวลชนแค่ไม่กี่ร้อย แยกย้ายเป็นกลุ่มย่อยทยอยขึ้นรถส่วนตัวลงเรือ แล้วก็โผล่ไปรวมตัวกันรอบๆบ้านสี่เสา เป็นการจองพื้นที่แย่งกับทหาร พอมันเห็นว่าคนน้อย ทหารมันก็ปล่อยนะครับไม่สนใจ พอมวลชนส่วนหน้าเรายึดพื้นที่ได้สำเร็จ ก็ส่งซิกแหละครับ แป๊บเดียวแค่นั้นเองเวทีปราศัยเคลื่อนที่กับมวลชนตามมาสมทบ พอถึงเวลานั้นมันหมดปัญญาขัดขวางแล้วล่ะครับ เพราะว่ารอบบ้านสี่เสามีพวกเราเต็มไปหมด ปฏิบัติการสายฟ้าแลบรวดเร็วเฉียบขาด จนไอ้เฒ่าเปรมหนีไม่พ้นถูกกักไว้อยู่ในบ้านสี่เสา แล้วเราก็หันลำโพงจากรถปราศัยนะครับยัดใส่เข้าไปในบ้าน มันต้องทนนั่งฟังแกนำจิกหัวด่าจนกระทั่งค่อนคืนเลยครับ ไอ้ไส้เดือนไม่มีเพศ ก็ปรี๊ดแตกทนไม่ไหว ให้ทหารไปเรียกเสรีพิสุทธิ์ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจให้เข้ามาพบ ใช้คำพูดเรียบๆเลยครับแต่เฉียบขาด ถามเทเสรีพิสุทธิ์เสียงสั่นนะครับด้วยความโกรธ ว่าทำได้ดีที่สุดแค่นี้แล้วเรานะ่ะ แล้วก็สั่งให้ทหารของมันที่รวมพลอยู่ที่สโมสรทบข้างๆสี่เสา ให้แต่งชุดเครื่องแบบตำรวจเอาทหารนี่แหละครับแต่แต่งเครื่องแบบตำรวจ เอาแป๊บเอากระบองเอาท่อนไม้ออกมาไล่ตีกระหน่ำสลายการชุมนุมพวกเรา คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น คงจำกันได้นะครับ ครั้งนั้นสี่เสามันแค้นจัด แค้นพวกแกนนำทุกคนที่อยู่บนเวทีปราศัย ถูกบันทึกไว้ในบัญชีดำทั้งหมด โดยเฉพาะจักรภพเพ็ญแขเนี่ย คนที่จัดหนักสุดๆในวันนั้น เป็นดาวเด่นจนอยู่เมืองไทยไม่ได้ และถ้าหากวันนั้นนะครับพวกเราไม่มีการข่าว ไม่มีการวางแผนการถอย ให้แยกมวลชนเป็นสองขบวนแล้วก็เคลื่อนกลับที่ตั้งที่สนามหลวง คืนนั้นรับรองว่าเราจะเจ็บหนักกว่านั้นหลายเท่า ก็แสดงว่า มันเอาแผนเก่าของเราเนี่ยครับไปกางบนโต๊ะวอร์รูม แล้วก็จะเอาแผนนั้นมาใช้บ้าง ผมว่าไอ้พวกนี้ยังเป็นแค่ทัพหน้า เป็นแค่ตัวเปิดเกม คนที่จะตามมาปิดเกมก็ยังไม่พ้นกองทัพอยู่ดีแหละครับ อาจจะสั่งให้กองทัพลงมือไปก่อน แล้วค่อยหาทางแก้ไขกันทีหลัง ดีกว่ามันจะตายเปล่า และนี่ก็คือสันดานถาวรของนักฆ่าลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่มันต้องเร่งปิดเกมปิดกระดานนี้ ก็เพราะมันมีเหตุแหละครับ คืนสุดท้าย <coughs> ก่อนที่ผมจะเข้ากรุงเทพอยู่ที่เชียงใหม่ ก็ได้ข่าวว่ากลางดึกคืนนั้น มีการประกอบพิธีทางพระทางพราหมณ์กันเป็นพิธีใหญ่ ข่าวบางกระแสก็บอกว่า เป็นการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิต ของนกแสก ที่อาการร่อแร่เจียนไปเจียนอยู่ในคืนนั้น คือถ้ามันไม่มีเหตุสำคัญเนี่ยมันก็คงไม่มีการทำพิธีกันกลางดึกให้มันกระทึกลึกลับหรอกครับ แต่ข่าวบางกระแสบอกว่า นกแสกไปยมราชแล้วตั้งแต่คืนนั้น